เดินตรงต่อไปอีกห้าเมตรมีคันแทนา
โอ้ย ทางก็มีอยู่ กับผ้ากูลัดป่าลัดดง คมขืนมันสบาสิรินี่
ฉันกำลังของขาดพอดี
ว้าย
ระวัง ข้างหน้ามีกองขี้ควาย
แม่มันนี่ เกือบนอกกู
โอ้ยเอามาแล้วบ่เก็บบ่เมียนได้ดูนี่มาสะไว้จังซี่คือเก่า
เออมันฟ้าวอย่าจมหลาย
งึดไหล
อันอันน้อยๆก็เลือกออกไว้ถ้าอันเฮ็ดไม้อ้อยอันซุมนั้นก็ไว้ถ้าผิงหนาว
เออ เออเออเลือกสิเลือกดอกอู้
อันลุย
ตะกี้ก็บ่เฮ็ดได้ดูนี่
เฮ็ดอันนี้แล้วแล้วนั่นขนฟืนถอนฟืนแล้วแล้วนั่น ไปบอกพ่อใหญ่ดิษให้แหน่เด้อ
ว่า
อันให้เรามาไถหุดนาให้แหน่เดือนสามมาฝนตกมาผันเจียนจื้นผันสิว่าไถยากอีก
โอ้ได้ได้ได้พอดีมื้อแรกข้อยสิไปถอนน้ำบักเป่าอยู่
เออ thank you หลายๆเด้อ
บุ้ยบ่ว่าภาษาอังกฤษพุ่นน่ะ
โธ่โธ่กูนี่เคยทำงานสนามบินมาละเด้อ
เคยทำงานสนามบินแสดงว่าเจ้าเป็นแอร์โฮสเตสมาก่อนแม่นบ่
สูงกว่านั้น
สูงกว่านั้น นักบิน
บ่
นักบินก็บ่แม่นแอร์โฮสเตสก็บ่แม่น ผู้บริหาร
แม่บ้าน
เฮ้ย
โอ้พอคนละ เฮ้เฮ้เฮ้ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว โอ้พอฝรั่ง ฮัลโหล มาเนฟไซ
อะไร
no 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 ไซไซ
ซ้าย
yeah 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 what's your name?
My name is Kirsten.
คิตัน
Yes.
uh I I go to Yai River.
River.
Yeah yeah river. I wanna uh, go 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 โอ้ยทางมันวางไหนเนาะเอ่อ แกน river แกน river
คันบ่ผ่านสแกนความสะอาด
เออ
จากแม่บ้านจากกูนี่
เออ
ผู้ใดหน้าใดมันสิขึ้นเบิ่งได้สิขึ้นนั่งได้
โอ้ยงึดหลายซ้ำนี่ก็เอามาเว้าดิดูนี่
ยายคองสวัสดีค่
เอา
จ้า
ะไอลุยสวัสดีค่ะ
โอ้ยสาวเจ้าปีคือมันยำหยาบงามแต่ว่า
มารยาท อืม เป็นกุลสตรีไทย
อืม
ต้องไหว้สวย
อืม
อืม
ยิ้มสว
เออ
ย
นั่นมันยิงเขียวแล้วบ่แม่นยิ้มแล้วนะ
เรียบร้อย งดงาม
อืม
อืม
บ่คือมึงบักลุย
เอา
เว้าให้แต่กูมึงหั่นจักหน่อยอั่นขี้กากก็สิกินง่ามขามันเท่านั้นล่ะ
เนาะอุ้ย
เออยายคอง
หือ
ดูได้ตูเด็ดมาเด็ดเด็ดเอาน้ำหนูบา
เอ้
โอ้เนาะซุ่มบาเลขมาพอกันบัดนี้ขอไปก็เด้อยาย
ย หันละอย่าลืมบอกพ่อใหญ่ดิดเด้อล่ะ
เออ
ให้มาไถนาให้หัน
มามือใดก็ได้บ่แต่ว่าด่วนๆเออเออเออโอเค
เออ ได้ตัวไหนล่ะ
อย่าบอกไผเด้อ
ฮะ
ห้าสาม
ห้าสามจ้า
ฮิ
ยังล่ะ
ยาย บอนสีผู้ใดนั่น
ของยายนี่แหล้ว
วีคืองามแท้
อยากได้เด่นเนาะ
อืม
เอามาสิยกมาให้เบิ่งเอามาโซ่ <laughs> มันกำลังงามตัว น่ะน่ะน่ะเห็นบ่ น่ะเอ้ย
โอ้ยบัดสิใส่เลยใส่บ่ได้ครู่ก็สอนแต่แบ็คแบ็คคิดคิดวิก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  เฮ้อ อ่า I want we go to อ่า home home home
Home
no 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 home มันเป็นคน home home บ้านคนน่ะนะ เอ่อบ้านจะคล้องอื้อวางวางไหนวะบ้านจะคล้องวะ
อ๋อพี่สิไปบ้านเจ้าของบ่
เออแมนเฮ้ย มึงบอกเล่าเดี๋ยวอยู่ก็คือบ่เว้าปล่อยให้กูเว้าภาษาอังกฤษ
จากแล้วพี่ยังบอกหยังผมก็บ่รู้เรื่องคือกัน
ว่าภาษาอังกฤษบ่เป็นเลยติ
บ่ครับผมยังติดศูนย์อยู่ยังบ่แก่อยู่ครับ
เออแล้วบ้านจะคล้องทางใดบ่เนี่ย
ท้ายบ้านไปแล้วครับ
เอออ่ะ thank you thank you
Thank you จังได้ Thank you มันก็เจ็บตัว
เอาบ่แท่งก็ได้ขอบใจหลายๆเด้อที่บอกทาง
ครับผม อิหยังวะ
โอ้กินข้าวและบ่ โอ้ข้าวมันไก่ เอ้ย
ลาละห้ำห้ำ
ครับ
ถามทางเนี่ย
ผมแป๊บนึงเด้อ ว่าไงครับ
ที่ไปบ้านแยกข้องไปทางไหน
บ้านยายขว้างติ
เออ
นี่ครับนี่เจ้าตรงไปนี่เห็นน้ำทางนี่บ่นี่
เออเออ
ตรงไปนี่เลี้ยวซ้ายมองกระท่อมหัน
เออ
เลี้ยวซ้ายไปเจ้าก็ตรงไปอีก
อืม
ตรงไปมันสิเป็นโกงม่วงสองกกอยู่นี่
อืม
มองกกบ่ม่วงมันน่ะเลี้ยวขวา
อืม
เลี้ยวขวาไปเลยก็สิมีบวกกล้วย เราเลี้ยงเขาเลี้ยงอยู่หันเห็นบ่ครับมัน
อืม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 
เออบวกกล้วยแล้วเจ้าเจ้าก็โง่เข้าไปหันมองป้าไผ่นั่นแล้วก็แวบไปนั่น พอแวบไปนั่นแล้วเจ้าก็ถามคนแถวนั้นเบิ่ง ว่าเจ้าหลงบ่
มันเป็นมดบ่เฮือเปิงบ้านนี่แหม
ขยันเจ้าหลง
เออขอบใจหลายๆเด้อ
ครับต้องเฝ้าไปนั่นล่ะ เพื่อเราจะไปคว้าเลข
เออขอบใจขอบใจขอบใจ
ครับ ฮัลโหลจ้าโอ้เขาเจ้ามาถามทางตัว แมน ก็เป็นปิตาหักเนาะ
ยายคองบอนสีให้หนูขอซะเนาะ
แต่ว่าบ่ให้ก็ได้จมมาแล้ว <laughs> มันก็สิให้คือเก่าตัวเนาะกล้าขอก็กล้าให้
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
แม่นบ้านยายข้องบ่ครับ
แม่นอยู่ค่ะอีสันนี่ล่ะค่ะ
ผมเป็นทนายสายสืบอันดับหนึ่งของประเทศครับ
นะทนายมีธุระอีหยังกับอีสันคะ
ผมได้รับหน้าที่อ่านมรดกหมื่นล้าน ซึ่งคุณย่าได้รับมรดกนั่นครับ
ฮะ
ฮะมือลั่น
ครับได้ยินบ่ผิดครับ
โอ้ ย
จำปี อ๋อ อืมโอ้ยยายก็เป็นจังซี่จำปี
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวโอ้คือสั่นแห้งแหมโอ้โห
อ๋อเกิดมายายบ่เคยได้ยินนั่นเงิน ว่าสิได้เป็นเงินแสนเงินล้านโอ้ยตาย
ยายฟังหนูก่อนฟังหนูก่อน
ฮะ ฮะฮะ
เจ้าไปเป็นเศรษฐีรับมรดกหมื่นล้านแต่ยามใด
โอ้ยจักแล้วยายก็ง่วงคือกันนี่หยิกเบิ่งยายดูสิว่ามันยายฝันบ่เนี่ย
เอาแขนมาเอาแขนมา เออ เจ็บบ่
เจ็บ
หนูดีใจน้ำด้วยอันนี้ความจริงยายของ
ครับเพื่อความถูกต้อง ผมขอบัตรประชาชนเพื่อความชัดเจนครับ
บัตรประชาชนติค่ะ
เอาให้เขาเอาให้เขา
ครับผม
โอ้ย
เร็วๆเงินล้านมันสิเคลื่อน
โอ้ ใจคือเต้นแห้งเลยจำปีจับเบิ่งได้จับเบิ่งได้พุ่นน่ะ
โอ้ยมันตุบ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 อยู่
อุ้ยตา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 ย
เร็ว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 
โอ้ยโอ้ยโอ้ยเอาค่ะค่ะค่ะ
โอ้ย
เอา
คุณยายครับ
ค่ะ
อันนี้มันบัตรคนจนครับ เอาบัตรประชาชนครับ
แม่นบ่ค่ะ
โอ้ยเอาให้มันถือได้ไหมวะ
โอ้ย โอ้มันอยู่หลืบไหนเนาะโอ้นี่นี่นี่ว่า
นี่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  เร็ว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 เฮ้ย เฮ้ยใจเย็นๆนะยายเด้อ
นางสายใจ นามสกุลยังครับ
พุ่มเพชรค่ะ
โตจริงเสียงจริงหนูเป็นพยานให้ได้จ้า
อืม ผมต้องกราบขออภัยอย่างแห้งเลยครับ
อีหยังคะวันนี้
ผมตามหาคุณได้สายใจเพชรพุ่มครับ บ่แม่นพุ่มเพชร
ว้าย
มันพุ่ม
เพชรพุ่ม
ครับ ยาย ยายข้องบ้านนี่มีจักคน
ห้าคน
บ้านพออยู่ทางไหนครับ
พูนอยู่ท้ายบ้านพูน
อันนี้จังหวัดนครปฐมนี่เนาะครับเนาะ
บึงการ
บึงกาฬ
ว้าย อีสิริเฮ็ดกูอีกแล้ว
เอ้ยจำปีเอ
ใจเย็นๆใจเย็นๆ
้ย ดีใจรอบแรกสิเป็นลมก็ย้อนว่าสิได้จับเงินล้าน
เออ
รอบสองบาดนี้เอ้ย
เป็นยัง
สิเป็นลมย้อนว่าสิบ่ได้จับแล้วบาดนี้
โอ้ยเนาะ
ตายแล้วตายแล้วเออ
ตายแต่ใจดีๆใจดีๆหายใจเข้าลึกๆ
โอ้ โอ้